ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายนอก ณ โรงเรียนบ้านโคกสะอาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์ เขต 3 ภายใต้การบริหารงานของ นางกัญญา คำพา ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนตั้งอยู่เลขที่ 555 หมู่ 9 ตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อปี พุทธศักราช 2518 ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีครูและบุคลากร 13 คน นักเรียน 67 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สถานศึกษาแห่งนวัตกรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่องค์กรแห่งการเรียนรู้คุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาอย่างยั่งยืน อัตลักษณ์ของนักเรียน กล้าแสดงออก กล้าบอก กล้าถาม คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แม้โรงเรียนจะมีข้อจำกัดด้านบุคลากร งบประมาณ และอาคารสถานที่ แต่โรงเรียนบ้านโคกสะอาดได้พัฒนาและยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ ผ่านการบริหารสถานศึกษาด้วยรูปแบบ KOSTA โมเดล มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา เป็นการนำรูปแบบการบริหารสถานศึกษาที่มุ่งสู่การเป็นโรงเรียนผลิตภาพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนเป็นนักเรียนผลิตภาพ ครูและชุมชนผลิตภาพ โรงเรียนใช้นวัตกรรมชื่อ ธรรมติดใจวินัยติดตัว เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์อย่างยั่งยืน โดยจัด 14 กิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมเติมบุญอุ่นใจ คุณครูพานักเรียนไปทำบุญทุกวันพระ เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม สร้างวินัย พัฒนาจิตใจให้สงบ ส่งเสริมวัฒนธรรมไทย และสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน ผ่านการปฏิบัติธรรมและทำบุญร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ 2. กิจกรรมสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันศุกร์ก่อนกลับบ้าน เพื่อเสริมสร้างสมาธิสติ ปลูกฝังคุณธรรม และปรับจิตใจให้สงบก่อนจบสัปดาห์เรียน 3. นักเรียนทำความสะอาดห้องของตนเองและสถานที่ส่วนรวม ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองและส่วนรวม 4. นักเรียนแต่งตัวสะอาดเรียบร้อยเหมาะสมกับกาลเทศะ มีมารยาทที่ดี เพื่อส่งเสริมบุคลิกภาพที่เหมาะสม สร้างความประทับใจ และปลูกฝังความรับผิดชอบในตนเอง 5. นักเรียนทำงานเป็นทีม มีภาวะการเป็นผู้นำ กิจกรรมสภานักเรียน เพื่อส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตย พัฒนาทักษะการสื่อสาร การตัดสินใจ และความรับผิดชอบต่อส่วนรวม 6. นักเรียนกล้าแสดงออก กล้าบอก กล้าถาม กิจกรรมที่ส่งเสริม เช่น กิจกรรมเวทีคนเก่ง กิจกรรมดีเจดีใจ การแสดงบทบาทสมมติ กิจกรรมชั่วโมงโฮมรูม เพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสาร เสริมความมั่นใจในตนเอง และส่งเสริมการเรียนรู้เชิงรุก 7. นักเรียนยิ้มไหว้ ทักทาย นักเรียนเคารพครู รุ่นน้องเคารพรุ่นพี่ เพื่อปลูกฝังมารยาทไทย สร้างสัมพันธภาพที่ดี และส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรแห่งความเคารพและเอื้ออาทร 8. นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี ได้รับประทานอาหารตามหลักโภชนาการร่าเริง แจ่มใส เพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตอย่างสมวัย มีพลังในการเรียนรู้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี 9. มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย เพื่อเสริมสร้างจิตใจที่เข้มแข็ง มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข 10. นักเรียนมีชีวิตที่พอเพียง เรียบง่าย รู้จักใช้ รู้จักออม ผ่านการทำกิจกรรม ปลูกพืชผักสมุนไพร กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน เพื่อปลูกฝังแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาทักษะชีวิต และเสริมสร้างความรับผิดชอบทางการเงิน 11. นักเรียนรู้เท่าทันเทคโนโลยี ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ และรู้เท่าทันเทคโนโลยีเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ที่ทันสมัย และป้องกันตนเองจากภัยออนไลน์อย่างปลอดภัย 12. นักเรียนมีทักษะในการประกอบสัมมาอาชีพ มีความขยัน อดทน ใฝ่รู้ใฝ่เรียน ผ่านกิจกรรม โครงการฝึกทักษะอาชีพ การนวดแผนไทย และการทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการนวด เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ชีวิตจริง สร้างรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน 13. นักเรียนรักการอ่าน ส่งเสริมให้ทุกห้องเรียนทำมุมหนังสือ เพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน เพิ่มพูนความรู้ และสร้างจินตนาการอย่างสร้างสรรค์ 14. กิจกรรมเรียนดี เป็นคนดี มีรางวัล จัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีและเป็นคนดี เพื่อส่งเสริมแรงจูงใจให้เรียนรู้ดี ปลูกฝังคุณธรรม และสนับสนุนโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม จากการขับเคลื่อนทั้งในด้านวิชาการ คุณธรรม และอาชีพ ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจน ดังผลงานต่อไปนี้ นักเรียนระดับปฐมวัย มีผลงานดังนี้ เด็กได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การปั้นดินน้ำมัน เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ผ่านการประเมินบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย นักเรียนระดับพื้นฐาน มีผลงานดังนี้ คะแนน RT และ NT สูงกว่าระดับประเทศ คะแนนโอเน็ตบางรายวิชามีการพัฒนาสูงกว่าปีการศึกษาที่แล้ว นักเรียนได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 จากการประกวดร้องเพลงคุณธรรม ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 นักเรียนผ่านการประกวดเยาวชนต้นแบบด้านมารยาทไทย ระดับจังหวัดเพชรบูรณ์ ครูและผู้บริหาร มีผลงานดังนี้ รางวัลนวัตกรรมดีเด่น และคุรุชนคนคุณธรรม ครูต้นแบบด้านการสอนโค้ดดิ้ง ผู้บริหารดีเด่นด้านการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ผู้บริหารได้รับรางวัลผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น ระดับจังหวัดเพชรบูรณ์ สถานศึกษามีผลงานดังนี้ ผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเสมา ปปส ระดับทองและเพชร ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ 2 ดาว ผ่านการประเมินความโปร่งใส ITA ระดับ AA สถานศึกษาดีเด่นกิจกรรมวันภาษาไทย ชนะเลิศประกวดกระทงจากวัสดุธรรมชาติ เนื่องในงานวันลอยกระทง จากองค์การบริหารส่วนตำบลกันจุ โรงเรียนบ้านโคกสะอาด คือโรงเรียนขนาดเล็กที่เติบโตด้วยนวัตกรรม สร้างการเรียนรู้บนพื้นฐานของความสุข คุณธรรมและอาชีพ พร้อมหล่อหลอมผู้เรียนให้เป็นคนดี มีทักษะชีวิต และมีความรับผิดชอบต่อสังคม บ้านโคกสะอาดเรียนดีคิดสร้างสรรค์ ช่วยปลุกปั้นเยาวชนคนเข้มแข็ง คนรุ่นใหม่กล้าแสดงออกอย่างเต็มแรง กล้าบอกแจง ถามไถ่ให้ยินดี น้อมนำหลักเศรษฐกิจอย่างพอเพียง เป็นแสงเทียนให้ชีวิตที่คิดฝัน ด้วยทักษะอาชีพที่เรียนนั้น เคียงคู่กันสู่เรียนดี มีสุขเอย ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติเข้าเยี่ยมประเมินโรงเรียนของเราในครั้งนี้